กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมตี raid boss ชิโรคุโระนะครับผมนะความยากระดับ Torment นะครับนะแบบง่ายนะครับนะจัดทีมแบบไงให้สามารถผ่านได้นะครับคลิปนี้เราจะมาแนะนำกันนะ โดย ทีมแรกของเราครับผมก็จะใช้ทีมนี้นะครับ ทีมที่1ครับผมเป้าหมายหลักของเรานะจะเน้นในเรื่องของการผ่าน phase แรกให้ได้นะครับนะถ้าเกิด phase แรกผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่ใช้ทีมที่2ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ทีมนี้ไม่สามารถจบ phase แรกได้นะครับผมนะก็เอาทีมอะไรก็ได้ครับผมตีไปผ่านก่อนนะแต่เราจะมีแนะนำในส่วนของท่านที่ไม่ผ่าน phase แรกในส่วนของทีมนี้ด้วยนะ อ่ะ key หลักครับผมของรอบนี้ครับนะก็จะเป็นตัวของวากาโมนะครับดังนั้นวากาโมเนี่ยควรจะต้องอัดเต็มๆนะครับนะเพื่อจะได้สามารถทำ damage ได้เยอะขึ้น และต่อมาครับผมนะก็คือตัวของคายาโกะครับมาช่วยเพิ่ม damage ครับผมให้วากาโมทำได้ตีแรงขึ้นเช่นเดิม และที่เหลือก็จะเป็นตัวของโฮชิโนะคอมแบทนะครับนะทำหน้าที่ในเรื่องของการสะท้อนบอลและก็ล่อเป้าในเรื่องของระเบิด แล้วก็ต่อด้วยตัวของมากิครับนะรอบนี้มากิเราไม่ได้ run skill อะไรเลยนะ จะมีหน้าที่ในเรื่องของการยืนเฉยๆครับแล้วก็ลดเกราะอย่างเดียว และที่เหลือก็จะเป็น buff ของฟูกะ แล้วก็ตัวของฮิมารินะครับนะ buff ให้กับตัวของวากาโมให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือในส่วนของเทปแรกนะครับนะเซต skill ช่วงต้นครับเซตประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับต่อไปครับผมเราจะไปดูในส่วนของแนวทางการ run skill นะครับ เอาละครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะ โดยอย่างแรกครับเราจะใช้ตัวของน้องฟูกะลดค่า cost ให้กับตัวของวากาโมก่อนนะ พอลดเสร็จปุ๊บนะครับรอค่า cost ประมาณ10นะครับนะ รอไป10เลยนะครับนะ จากนั้นครับผมนะก็ใช้ตัวของวากาโมยิงแล้วตามด้วย skill ของฮิมารินะครับนะจากนั้นรอค่า cost ประมาณ6นะครับนะ6ถึง7กว่าๆใช้ตัวของคายาโกะนะครับนะ buff ให้กับตัวของวากาโมครับและก็ใช้ตัวของโฮชิโนะครับสไลด์มาด้านขวานะครับผมนะของตัวคายาโกะนะต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่งั้นคายาโกะจะไม่ขยับนะจากนั้นครับรอค่า cost นิดนึงนะครับนะประมาณ6กว่าๆนะครับนะก็ใช้ตัวของวากาโมนะครับนะทำการยิงได้แล้วนะแล้วก็ buff ในส่วนของตัวฮิมาริครับ แล้วก็จากนั้นครับผมให้สไลด์ครับผมนะโฮชิโนะครับผมไปตรงกลางเพื่อรับลูกบอลทันที ครับนะแค่นี้ก็ถือว่าพอละจากนั้นครับผมก็ตามด้วยตัวของฟูกะนะครับ รอค่า cost ประมาณ 5-6 นะครับนะแล้วก็ run ในส่วนของตัว วากาโมนะครับผมฮิมารินะครับนะแล้วก็ต่อด้วยตัวของคายาโกะนะครับนะแล้วก็ตามด้วย skill ของฟูกะครับนะ พอมันระเบิดเสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็ใช้วากาโมครับระเบิดต่อได้เลย ประมาณค่า cost 5นะครับนะประมาณนี้นะเราจะวน skill ประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับตรง phase นี้นะต้องให้บอสครับผมล้มให้ได้นะตรงฝั่งนี้ถ้าบอสล้มฝั่งนี้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปทางด้านขวาทีนี้เราก็สามารถตี damage ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมจากนั้นครับผมก็ตามด้วยตัวของวากาโมฮิมารินะครับนะ ครับนะแล้วก็ตามด้วยตัวของคายาโกะนะครับนะประมาณค่า cost ประมาณ6กว่า นะครับผมฟูกะนะครับผมวากาโมนะครับนะแล้วก็ตามด้วยตัวของ ฮิมารินะครับนะตัวส่วนนี้ก็ run skill ประมาณนี้ไปเรื่อย นะแค่นี้ก็จะสามารถผ่าน phase แรกได้แล้วนะ ก็ต้องไปลุ้นในส่วนของความสามารถในเรื่องของการลดค่าพลังป้องกันนะครับนะของตัวโฮชิโนะนะครับนะแล้วก็ skill ของวากาโมยิงติดคีบ่อยๆครับแค่นี้ก็จะสามารถผ่านในส่วนของ phase แรกได้ไม่ยากแล้ว นะแต่ตัวดำวากาโมก็ต้องเป็น5ดาวปืน3นะครับนะเพื่อที่จะสามารถทำ damage ได้อย่างถูกจังหวะนะถ้าเกิดใครที่ไม่ไหวนะครับนะตัวส่วนนี้ก็สามารถใช้ทีม2นะในเรื่องของการลุ้น damage ได้ นะครับผมเห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของ phase แรกนะ ดูเหมือนอาจจะง่ายนะแต่ความจริงก็ต้องลุ้นนะครับในเรื่องของ skill ลดค่าพลังป้องกันของโฮชิโนะแล้วก็วากาโบก็ยังยิงติดคีให้ติดนิดนึงนะ ประมาณนี้แล้วกันนะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ถ้าเกิดใครทำไม่ไหวหรือขี้เกียจรอนะครับนะก็ไปต่อกันในส่วนของทีมที่2กันได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทีมที่2นะครับนะทีมนี้เป็นแค่ออกแบบมาเพื่อให้ท่านไหนที่ไม่สามารถจบทีมแรกนะครับผมนะ phase แรกได้นะดังนั้นเนี่ยทีมนี้นะครับผมนะก็เอาอะไรมาใส่ๆก็ได้ครับผมนะขอแค่ให้เรานะครับผมนะผ่านในส่วนของ phase แรกให้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะดังนั้นตัวละครที่อยู่ในทีมนี้เนี่ยก็พยายามอย่าไปกระทบครับผมกับทีมที่3กับทีมที่4ที่เป็นทีมปิดนะครับนะ นะครับนะโดยที่ว่าผมเนี่ยก็จะเป็นตัวของโฮชิโนะฮาซึมินะครับผมอิซึนะอาซึสะนะครับนะแล้วก็มีเซเรนากับชิซุโกะนะครับนะก็ใส่มาเพื่อให้เอาแค่ผ่าน phase แรกเท่านั้นนะถ้าเกิดผ่าน phase แรกเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือเราก็สามารถกดยอมแพ้หรือจะตีต่อก็ได้นะเพื่อต่อบอสสักนิดหนึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่จบทีมแรก แล้วก็ phase แรกไปได้นะด้วยทีมแรกนี่คือสบายนะครับผมนะก็คือข้ามทีมนี้ไปได้เลยครับนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็มาดูการ run skill ของทีมนี้กันละกันนะครับ เอาละครับผมในส่วนของทีมแรกนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับนะผมก็แค่ใช้ตัวของโฮชิโนะนะครับนะเร่งในส่วนของ ค่าคอร์สครับผมแล้วก็ buff attack นะพอบอสมันเอาลูกบอลมาปุ๊บเนี่ยครับผมเราก็ใช้ตัวของเซนาครับดึงตัวของฮาซึมินะครับผมมาด้านขวานะจากนั้นก็ใช้ skill ของอิซึนะครับผมนะก็ตีไปเรื่อยๆนะครับนะเพื่อจบในส่วนของ phase แรก ก็พอจบ phase แรกปุ๊บตรงส่วนนี้ยังมีนะครับผมเลือดเราทีมยังมีอยู่ก็ตีไปก่อนก็ได้นะเพื่อเป็นการต่อเลือดบอดี้ที่สุดเพราะว่าเป้าหมายของเรานี่ก็แค่ตี phase แรกให้ผ่านนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครมีค่าคอร์สเหลือก็จัดไปนะครับนะตรงนี้ไม่ซีเรียส นะครับนะ อันนี้ก็คือ run skill ไปเรื่อยๆครับทำ damage ไปสบายๆชิวๆ นะก็ค่าคอร์ส5ก็เอาฮาซึมิครับผมยิงนะครับนะแล้วก็มีตัวของเซนาครับผมวิ่งไปด้านขวานิดนึง โอเคนะครับนะที่เหลือก็ต่อด้วยโฮชิโนะครับ อิซึนะต่อได้สักนิดนึงนะครับนะก็จัดไป ปล่อยอิซึนะตาย <laughs> โอเคครับแล้วก็ตามด้วยฮัตสึมินะครับนะต่อท่าคอท่านะ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องซีเรียสครับนะเราแค่มาเล่นเฉยๆนะเผื่อใครที่ยังทำ damage ไม่ถึงแต่ถ้าเกิดถึงก็ต่อไปสักนิดหนึ่ง ลามไปเรื่อยๆครับตรงส่วนนี้นะก็ต่อเลือดบอสให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผมว่าพอแล้วในส่วนของทีมที่2ของเรานะครับ โอเคนะครับนะ ตีแบบตีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทำ damage ไปอีกสักนิดนึง น่าจะได้สักยศอีกสักซดนึงนะครับผมนะ ยังซดได้อีกสักนิดนึงนะครับนะ โอเคน่าจะซดได้แค่นี้แหละครับนะเราก็พอครับยอมแพ้ไปต่อทีมที่3กันเลยนะครับ มาต่อกันในส่วนของทีมที่3นะครับนะโดยทีมที่3เป้าหมายของเราครับผมนะก็จะเริ่มในส่วนของเฟส2เป็นต้นไปนะครับนะโดยเฟส2ครับตรงส่วนนี้ damage หลักจะอยู่ที่ตัวของอิซึนะเป็นหลักเลยในรอบนี้นะอิซึนะครับผมนะก็จะได้รับ buff นะครับผมนะจากตัวของเชียสึออนเซนนะครับผมแล้วก็ตัวของอาโกะแล้วก็อาคารินะครับนะส่วนตัวของอาซึนะนะครับผมก็มีหน้าที่ครั้งเดียวก็คือสไลด์เริ่มต้นนะครับพอสไลด์เริ่มต้นเสร็จปุ๊บอาซึนะก็คือปล่อยไปเลยไม่ได้เล่นแล้วนะครับนะและที่เหลือก็จะไปในส่วนของการวน buff ครับผมนะตัวของชินัสึอาคาริอาโกะนะครับนะส่วนที่ฟูมิก็จะเป็นนานๆทีใช้นะครับนะตาม step ไปนะ อ่ะมาดูในส่วนของแนวทางการรับ skill กันเลยดีกว่านะครับ ในที่3ครับผมนะต้องลด speed เหลือประมาณสัก1ก่อนนะครับนะโดยเราจะใช้ skill ของอิซึนะครับผมนะทำการโดดไปด้านซ้ายนะตรงข้างหน้าตัวของ ชินัสึนะครับนิดนึงนะครับนะตรงส่วนนั้นประมาณตรงนั้นเลยนะ แล้วก็ตามด้วยอาซึนะครับผมสไลด์ไปตรงกลางดาวนะครับนะแค่นี้ก็เสร็จละที่เหลือก็ใช้ตัวของชินัสึนะครับนะแล้วก็อาโกะ buff ไปแค่นี้ครับเรา play แค่นี้จริงๆนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ละสำหรับทีมนี้นะครับแต่สิ่งที่ยากครับผมสำหรับทีมนี้ก็คือการให้ตัวของอิซึนะนะครับนะโดดไปด้านซ้ายแบบเป๊ะๆนะครับแล้วก็ตัวของอาซึนะครับผมโดดไปตรงกลางดาวนะครับนะขอแค่ทำ phase นี้ให้ได้ครับผมนะทีมนี้คุณก็สบายแล้วนะ อาจจะมีการเสียวนิดนึงครับผมนะตอนที่เราเล่นอิซึนะทำการโดดนะต้องพยายามโดดซ้ำจุดเดิมได้ให้ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องใช้ skill อิซึนะก็ได้นะครับนะก็แค่วน skill ครับผมนะของฮิฟูมิไปตัวส่วนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะแค่นี้ก็สามารถตอดบอสได้เรื่อยๆเลยครับนะเพราะว่าตัวของเราจะไม่โดนลด buff อะไรทั้งสิ้นเลยนะที่เหลือก็จะมีการใช้ตัวของอาคารินะครับนะใครไม่มีอาคาริไม่เป็นไรครับผมนะสามารถใช้โคทามะแทนได้เช่นเดียวกัน นะอาโกะก็จะมาทำในเรื่องของการ buff คีนะครับผมแล้วก็อาจจะมาช่วย heal ให้ตี้เราเพิ่มมาสักนิดนึงนะครับนะ ฮิฟูมินะครับผมนะน้องแกนี่มีหน้าที่เหมือนกันนะในเรื่องของการปาเปโรโลครับผมถ้าเกิดรถ bump มันมาทางขวานะครับนะตราบใดที่รถ bump มันมาทางขวาก็ไม่ต้องใช้นะครับนะส่วนนี้ ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมนะค่อยๆ run skill ไปเรื่อยๆนะครับนะตัวของอาคาริก็ค่อยๆลงมา buff ให้กับปาร์ตี้ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆ buff ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรถ bump มาทางขวาแล้วเราจะใช้ตัวของเปโดโรครับผมโยนมาป้องกันตรงส่วนนี้นะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนะแค่นี้จริงในหน้าที่ของฮิฟูมิครับนะถ้าเกิดรถ bump ไม่มาทางขวาก็ไม่มีอะไรครับเราก็ใช้ skill ของชินัสึนะครับนะ buff ไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่ พอรถมาปุ๊บเราก็ค่อยๆครับผมเอาอาคาริมานะครับนะรถแตกก็มาอาโกะมาก็อาโกะ buff ให้กับอิซึนะนะครับนะดังนั้น damage ครับผมขอตัวอิซึนะนะครับผมนะถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย นะถ้าเกิดเล่นอี skill ของอิซึนะก็ต้องแม่นนิดนึงนะครับนะถ้าเกิดพลาดอาจจะตายได้นะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เรียกว่า perfect ที่สุดแล้วตรงนี้ นะครับนะ ทุกคนจะยืนแบบไม่โดนรถ bump อยู่แล้วนะที่เหลือเราก็แค่ค่อยๆ run skill ไปเรื่อยๆ เนี่ยตราบใดที่ยังไม่โดน bump ทางขวานะครับนะเราก็ไม่ต้องใช้ตัวของน้องฮิฟูมิเลย เนี่ยมันจะเฉียดไปเฉียดมาแถวนี้ครับนะแต่ถ้าเกิดเราโดดพลาดนะครับนะอิซึนะก็จะแตกอย่างนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าทำเป็นตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าทำ damage ได้เยอะอยู่ ต่อเลือดบอสตรงส่วนนี้ครับผมทีมนี้จะมีประโยชน์มากในเรื่องของการต่อเลือดบอสนะ ขอแค่คุณ run skill ช่วงต้นนะครับนะตำแหน่งก็อิซึนะตรงดาวนะครับส่วนอาซึนะก็ทางด้านหน้าชินัสึนะครับนะแล้วก็ขยับมานิดนึงนะแค่นั้นก็ถือว่าใช้ได้ละ นะไงก็ลองไปกดขยายดูนะครับนะตรงส่วนนั้นนะพอโดดมาปุ๊บเล็งปุ๊บนี่แค่นี้เราก็ปล่อยสบายละ เห็นไหมครับทุกคนจะไม่โดน damage อะไรเลยนะทีมนี้ถือว่าเอามาช่วยต่อเลือดบอสครับนะได้เยอะอยู่ แค่นี้เองถ้าเกิดใครอยากจะตีบอสง่ายกว่าเดิมครับผมนะก็อาจจะต้องมีการทำของให้กับตัวของอิซึนะกับอาซึนะนะครับนะจะได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับนะเรียกว่าต่อจนวินาทีสุดท้ายเลย เอาละครับผมต่อไปก็เป็นทีมจบแล้วนะเป็นทีมหลักที่พวกเราจะใช้ในการตีบอสแล้วนะครับนะ ไปถึงทีมสุดท้ายกันเลยครับ ในส่วนของทีมที่4นะครับนะเป้าหมายหลักของเราก็คือจะใช้ตัวของชิโร่เทเลอร์ครับต่อ damage บอสไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีตัวของยูกาชุดพละนะครับนะทำในที่ในเรื่องของการโดดเพื่อหลบ รถ bump นะครับนะแล้วก็จะมีตัวของคายาโกะแล้วก็ฮาริแคมนะครับผมนะเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการ buff ให้ damage แรงขึ้นหากใครไม่มีนะครับผมนะก็อาจจะต้องใช้ตัวละครตัวอื่นแทนอย่างเช่นตัวของคายาโกะครับก็อาจจะเป็นตัวของโฮชิโนะว่ายน้ำนะครับนะตัวนี้ก็อาจจะโอเคพอไหวอยู่นะและถ้าเกิดเป็นในส่วนของฮาเละนะครับนะตัวนี้ก็คงต้องไป หาพวกตัว damage ครับผมนะที่ใช้งานได้อย่างเช่นพวกตัวของอาซุสะนะครับนะใครก็ได้แหละที่สามารถจะทำ damage ได้นะถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีนะ แล้วก็ตัวสีเหลืองครับผมนะก็จะเป็นตัวของชิโรโกะว่ายน้ำแล้วก็ตัวของชิซุโกะนะครับรอบนี้ตัวของชิโรโกะค่อนข้างจะถือว่ามีบทบาทสำคัญนะเพราะว่าช่วยในเรื่องของการลดค่าคอร์สครับดังนั้น keyword สำคัญในรอบนี้ครับผมก็จะเป็นตัวของชิโรโกะเทเลอร์ยูกะพละนะครับผมแล้วก็ชิซุโกะครับแล้วก็ใครสักคนหนึ่งนะครับผมนะที่เป็นบังเกอร์สักคนหนึ่งนะอาจจะเป็นตัวของอาคารินะครับนะตรงส่วนนี้ก็แทนได้นะส่วน2ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับนะหาคนแทนได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเซตนี้จะดีมากเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของชิโรโกะเทเลอร์ทำ damage ได้แรงที่สุดนะครับ อ่ะโอเคที่เหลือก็ไปดูกันเลยนะครับแนวทางการ run skill ในรอบนี้นะ เอาละครับผมสำหรับทีมตัดสินของเรานะครับนะโดยเริ่มต้นเราจะใช้ตัวของยูกะนะครับนะโดดมาด้านหลังตัวยูกะสักนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับนะจากนั้นครับผมก็ใช้ skill ของตัวคุโรโกะนะครับและตามด้วยฮาเล่นะครับนะชิโรโกะว่ายน้ำและก็ต่อด้วยตัวของคายาโกะให้เรียบร้อย แค่นี้ครับผมนะที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วครับทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับนะ จากนั้นนะครับผมนะพอรถ bump นะครับผมเซตที่2โผล่มานะครับนะก็สามารถใช้ skill ของตัวคุโรโกะนะครับนะแล้วก็ตามด้วยฮาเล่ครับและถ้าเกิดรถ bump ประมาณด้านล่างนะครับผมนะก็ใช้บังเกอร์ครับออกไปรับให้เรียบร้อย ตามด้วย skill ของคายาโกะนะครับนะแล้วก็ตัวชิโรโกะว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งตรงส่วนนี้นะครับนะเราก็ค่อยๆนะครับนะดูตามสถานะไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดรถ bump นะครับมันมานะครับผมนะเราก็ใช้ตัวของ บังเกอร์ของเราครับผมนะในเรื่องของการรับทำไปนะครับนะ นี่ครับนะเราก็ใช้บังเกอร์ไปครับตรงส่วนนี้ ทีนี้ก็ค่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะพอบอสมัน debuff หายนะครับนะเราก็ค่อยต่อไปเรื่อยๆก็ถ้าเกิดเราวน skill ครับผมเอาบังเกอร์มาได้ไวขึ้นนะครับนะทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นตาม step ไปเลยครับ เห็นไหมครับนะ ดังนั้นเนี่ยตัวของชิโรโกะว่ายน้ำถือว่ามีประโยชน์มากใน phase นี้นะ นะครับนะ ฮาเล่นะครับนะ ก็จะประมาณนี้ ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับแต่พอบอสเหลือเลยแค่18หลอดแล้วนะเราตอดมาเยอะพอแล้วครับแต่ที่เหลือเราก็ค่อยๆเล่นไปตาม step ไปก่อนกันแล้วกัน นะเรือบอสเหลือเรือไปเยอะแล้วครับนะเราก็ตีต่อไปเลยครับนะเพื่อจะได้จบในส่วนของบอสตัวนี้ไปเลย อยู่การโดดนี้ไปเลยแล้วกัน นะครับอีกนิดเดียวครับนะแค่นี้ก็จบแล้วกับตัวบอสของเรานะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยนิดเดียวครับ8หลอดนะครับนะทนเล่นนิดนึงครับใกล้จบละ จะได้ไม่ต้องปวดหัวครับผมกับบอสตัวนี้ให้มากนะในส่วนของทีมนี้ทำ damage ได้ไวครับนะแต่ก็ค่อนข้างจะถือว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเราตอดมาเยอะทีนี้ก็ไม่ยากแล้วนะในส่วนของการเอามาเล่นทีมนี้ นะครับนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนะ เรียบร้อยนะครับนะเอาละก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ Torment นะครับนะง่ายๆนะครับผมนะแค่ 3-4 ทีมนะครับคุณก็สามารถจบบอสตัวนี้ได้ไม่ยากเกินไปแล้วนะคลิปนี้ก็คงจะมารีวิวแค่นี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ